สวัสดีค่ะ พบกับ Enjoy กับช่อง Enjoy by the way นะคะ วันนี้เราจะพามารู้จักกับรถ SUV Compact นะคะ กับ ค่าย Honda ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านหน้ากันเลยเนาะว่ามีอะไรน่าสนใจค่ะ อย่างแรกที่เห็นกันเลยก็คือเป็นตัวไฟนะคะ เป็นไฟเขาก็จะออกแบบมาแบบโค้งมนเส้นสายดูโอเคแล้วค่ะ เป็นไฟ LED นะคะ ด้านหน้ามี Daytime Running Light ให้ด้วยค่ะ แล้วก็ถัดลงมาจะเป็นไฟตัดหมอกค่ะ ตัวนี้เขาก็จะให้มาเนาะ ถัดมาเป็นกระจังหน้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบลายที่เขากำลังฮิตกันอยู่เนาะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ RS ตรงนี้บอกเนาะ ถัดลงมาจะเป็นตรงนี้จะเป็นช่องลมอะค่ะที่แบบตัวนำอากาศเข้าไปเนาะทำให้รถอะค่ะเกาะถนนมากยิ่งขึ้นแล้วก็ระบายความร้อนเนาะถัดมานะคะก็จะเป็นด้านข้างค่ะถ้าด้านข้างเดี๋ยวเรามาเริ่มจากซุ้มล้อเนาะเราก็จะเห็นซุ้มล้อตรงนี้ค่ะ ก็คือเป็นซุ้มล้อสีดำนะคะ ที่นูนออกมาจากซุ้มล้อให้รถดูแบบเหมือนเป็น SUV อะค่ะ มากยิ่งขึ้นเนาะพอเรามาดูตรงด้านล่างนะคะล้ออัลลอยค่ะ ตัวนี้เขาให้มาเป็นขอบ 17 นิ้วค่ะ ก็จะเป็นสีโครเมียมสลับกับสีดำนะคะ ซึ่งตอนนี้กำลังฮิตกันอยู่เลยค่ะ ด้านบนค่ะ กระจกตรงนี้จะมีไฟเวลาเปิดไฟเลี้ยวเนาะและที่เขาให้มาก็คือเป็นตัวกระจกจะมีกล้องให้ด้วยค่ะ กล้องตัวนี้จะสังเกตว่าตำแหน่งเขาอะค่ะ จะอยู่ด้านข้างเนาะฉะนั้นเขาจะทำหน้าที่ในการที่จะแบบว่าดูรถขณะที่เราจะเปิดไฟเลี้ยว ก็จะมีจอแสดงผลให้เราอยู่หน้าจอด้านหน้านะคะ ส่วนเส้นสายด้านข้างนะคะ อันนี้ก็แบบให้ความเหลี่ยมความดูปราดเปรียวดูเป็น SUV มากยิ่งขึ้นค่ะ และถัดมาตรงนี้เราจะเห็นว่าจะมีปุ่มเนาะเป็น keyless เนี่ยแค่เราเอามือไปทาบนะคะก็สามารถเปิดได้เลย อันนี้สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้เหมือนเป็น rack เบาๆค่ะ เพื่อความสปอร์ตให้ดูเหมือนเป็น SUV เนาะถัดมานะคะก็จะเป็นไฟท้ายค่ะ ไฟท้ายตรงนี้ก็จะเป็นสีทับทิมนะคะ ก็จะเป็นยังคงความเป็น Honda ค่ะ เหมือนสัญลักษณ์ตัว C อันนี้จะเป็นครึ่งตัว C เนาะมันก็จะมีไฟเลี้ยวไฟเบรกให้ค่ะ อันนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของ WRV ค่ะ ลงมาเป็นชายล่างค่ะ อันนี้ก็ดูเพิ่มความเป็นสปอร์ตมากขึ้นก็คือจะเป็นสีโครเมียมค่ะ สลับกับสีดำเนาะ ตัวนี้จะเป็นสัญลักษณ์ RS ค่ะ รุ่นที่เราเอามาเหมือนที่บอกค่ะ เป็นรุ่น RS เขาก็จะติดสัญลักษณ์ไว้ให้เนาะว่าเป็นตัว RS อันนี้ไฟเบรกที่ 3 แล้วก็ด้านบนจะเป็นเสาอากาศแบบครีบฉลามค่ะ ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็เป็นครีบฉลามกันหมดแล้วเนาะเสาอากาศรวมๆก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ แต่ไฮไลท์หลักๆอีกอันหนึ่งอะค่ะ มันจะมีคุณสมบัติพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราเดินออกห่างจากรถประมาณนึงเนาะเขาก็จะสามารถล็อกรถเองให้เราได้เลยค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันค่ะว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ค่ะแล้วพอมานั่งด้านในเนาะก็เริ่มจากพวงมาลัยนะคะพวงมาลัยตัวนี้ก็เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะก็เป็นแบบ3ก้านสปอร์ตค่ะจับถนัดมือมากวัสดุที่เขาให้มาก็จะเป็นเหมือนหนังหุ้มหนังนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังก็ตัดด้วยด้ายสีแดงจะบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่น RS เขาจะใช้ด้ายแดงตัดทุกอย่างในการแบบส่วนต่างๆที่ประกอบการตัดเย็บอะค่ะแม้กระทั่งเบาะผู้โดยสารเบาะคนขับอะไรทั้งคันเลยแล้วก็ตัวคอนโซลด้วยก็จะเป็นด้ายสีแดงแต่เสียดายอย่างเดียวก็ยังเป็นแบบเป็นเบรกมือแบบดึงเนาะน่าจะมีเบรกไฟฟ้าให้หน้าจอมีสมมติใส่เกียร์ถอยใช่ป่ะคันนี้เขาจะมีกล้องมองหลังให้แต่เสียดายอย่างเดียวคือ ไม่มีเซ็นเซอร์หลังให้อย่างนั้นเวลาถอยก็ต้องระวังนะคะเขามีให้แค่กล้องมองหลังเท่านั้นตัวนี้ก็นอกจากกล่องที่อยู่ตรงกลางแล้วนะคะก็จะมีช่องวางแก้วให้ค่ะถัดมาด้านบนอันนี้ก็คือเป็น power outlet ค่ะถัดไปอีกช่องนึงตรงนี้จะใช้สำหรับสายชาร์จที่เสียบ USB นะคะแต่ไม่ได้ชาร์จโทรศัพท์นะคะอันนี้จะเป็นสำหรับต่อแบบพวกมัลติมีเดียอะไรพวกนี้ค่ะสังเกตง่ายๆก็คือจะมีรูปมือถืออยู่ตรงนี้เนาะถัดมาอันนี้สำหรับชาร์จแบตค่ะชาร์จแบตมือถือแล้วอีกหนึ่งอย่างที่ผู้หญิงต้องชอบแน่ๆก็คือ อันนั้นแน่นี่ค่ะมีกระจกฝั่งคนขับ โหอันนี้แบบ แต่งหน้าสบายสบายเลยค่ะนั้นเดี๋ยวเราไปลองขับกันเลยเนาะว่าสมรรถนะเจ้าคันนี้จะเป็นยังไงพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ แต่เพื่อความปลอดภัยเดี๋ยวขอคาดเข็มขัดก่อนนะคะ ไป พร้อมแล้วใส่เกียร์ดีไปเลยค่ะ คันนี้นะคะก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1,500 ค่ะจะบอกว่าอัตราเร่งหรือการออกตัวอะไรเงี้ยค่ะก็คือสบายๆเลยเขาเป็นรถ5ที่นั่งฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่าแบบ พอนั่งเต็มคันอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันจะอืดมันจะ หน่วงมันจะอะไรไหมบอกเลยคันนี้ ได้ค่ะแล้วคันนี้เขาก็มีเนี่ยค่ะจะเห็นได้ว่าเป็นกล้องมองข้างนะคะก็คือระบบความปลอดภัยเขาแบบเราในมุมอับสายตาเนาะเวลาเราจะแซงหรือเราจะเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะได้แบบ เห็นว่ามีรถมาไหมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งระบบความปลอดภัยที่ Honda เขาให้มานะคะ เป็นไงกันบ้างคะกับเจ้าคันนี้ค่ะ Honda WRV ค่ะจะบอกว่าถ้าเกิดถาม Enjoy นะคะ จะบอกว่าชอบมาก จะเรียกได้ว่าชอบมากเพราะว่าเนื่องจากเป็นผู้หญิงไซส์เล็กค่ะ แล้วต่อให้เขาเป็น SUV นะคะ แต่ความคล่องตัวนั้นไม่ต่างจากรถ compact ธรรมดาเลยค่ะ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นกระจกแต่งหน้าเพิ่มความสวยสำหรับผู้หญิงนะคะ ที่วางแก้วทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังที่ชาร์จ USB จะบอกว่าคันนี้เท่าที่สัมผัสนะคะ สามารถใช้ทั้งในเมือง หรือต่างจังหวัดไปกับครอบครัวไปกับเพื่อนอะไรรับรองว่าตอบโจทย์แล้วก็ราคาไม่แรงค่ะ 800,000 กว่าๆเท่านั้นเองค่ะ